กรรชัยผวา ตื่นมาปวดหัว เจ็บคอ น้ำมูกไหล หลังกักตัว หวังว่าจะไม่ติด สองดอก สองเด้ง ตื่นมามีอาการ หวังว่าจะไม่ติดโควิด วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ หนุ่มกรรชัย โฟนอินล่าสุดมายังรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ขณะกักตัว เพราะมีความเสี่ยงเนื่องจากไปเจอผู้กำกับโฆษณาติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีนิปปอน นวนันท์มาอ่านข่าวคู่กับหมวยอริสราแทน โดยหนุ่มกรรชัยเผยเหตุการณ์เสี่ยงจนทำให้ต้องกักตัวครั้งนี้ว่าเมื่อวาน สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ ตอนกลางวันหลังรายการโหนกระแสยังไม่ทราบว่าผู้กำกับติด พอดีมีคุณหมอมาออกรายการเลยลองตรวจ Rapid Antigen Test ให้เป็นลบ จากนั้นตอนเย็นทราบผลผู้กำกับติดตัวเองเลยกักตัว เมื่อเช้าบริษัทโฆษณาให้ไปตรวจเชื้ออีกครั้งแบบ พี ซี อาร์ รู้ผลคืนนี้ เป็นวันที่สี่ที่เจอเขามาวันศุกร์อยู่ในห้องเก็บเสียงคนเดียวเพื่อลงเสียงถอดแมส เมื่อออกมาจากห้องใส่แมสมาที่ห้อง control มีคน ห้าถึงหก คนมีผู้กำกับอยู่ด้วย คุยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทียังเล่าเรื่องพระมหาสมปอง ตัวเองเกือบไปแล้ว ผู้กำกับก็ใส่หน้ากากอนามัย ทุกคนใส่หมดจนมาทราบว่าเขาเป็นโควิดเมื่อวาน เลยต้องกักตัว วันเดียวกับพระมหาสมปอง ก่อนขึ้นตึกช่องสาม ตรวจ Rapid Antigen Test คนขับกับคนติดตามติด ส่วนพระมหาสมปองไม่ติด แต่ให้นิมนต์กลับวัดไปก่อน พอไปตรวจ พี ซี อาร์ ท่านก็เจอ ตกใจมาก ผู้กำกับติด หนุ่มกรรชัยกล่าวว่า หมวยจะรู้ว่าพี่ระวังตัวเองมาก เพราะมีผลทุกอย่างการทำงานคนรอบข้าง เราเจอคนเยอะรับผิดชอบไม่ไหว พยายามดูแลตัวเอง คนมาออกรายการก็สกรีน สุดท้ายเลี่ยงไม่ได้ จะว่าดวงก็ไม่ได้ คนติดเยอะจริงๆ แปลก ในกรุงเทพประกาศว่าติด สองถึงสามพัน กว่าคน แต่รอบตัวเราคนติดเยอะจังเลย เหมือนมากกว่า สองพัน คน คงจะดูอาการตัวเองไปสัก สิบสี่ วัน กลับมาอีกที ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม แฟนรายการคิดถึงหนุ่มกรรชัย กล่าวว่า ขอบคุณทุกคนให้กำลังใจ ฝากทั้งสองรายการด้วย โหนกระแส เที่ยงวันด้วย เสียใจนิดหนึ่ง ตัวเองมีโครงการกำลังจะเริ่มทำในโหนกระแส อยากให้ผู้ประกอบการกำลังลำบากพื้นที่สีแดง ถูกล็อกปิดร้านอาหาร อยากให้เขามาออกโปรโมทร้านวันละสามร้าน แต่ฝากหมวยและนิปปอน ฝากด้วย ฝากร้านอาหารเข้ามาในเพจโหนกระแส เที่ยงวัน ทีมงานจะคัดมาออกช่วยเหลือ อีกทางในยามทุกข์ยาก ส่งมาได้เลย เชื่อว่ามีเยอะ รายการขอวันละสามร้าน ต้องจำกัดการขึ้นตึก บางวันอาจมีประเด็นเหตุการณ์สลับกันไป ด้วยถามว่าเหงาไหม ทำงานทุกวัน หนุ่มกรรชัยยอมรับว่าก็เหงา อยู่คนเดียวในห้อง แปลกๆ ธรรมดาต้องทำงานทุกวัน ถือว่าพักผ่อน แต่ติดตามข่าวสารตลอด ขอบคุณทุกกำลังใจหนุ่มกรรชัย กล่าวพร้อมหัวเราะว่า หวังว่าผมคงไม่ติดนะ ซึ่งหมวยให้กำลังใจว่าไม่ติดค่ะ พี่หนุ่มใส่หน้ากากสองชั้น และไม่ได้คุยตรงกับผู้กำกับ ขณะที่หนุ่มกรรชัยบอกว่า เอาจริงๆ วันนี้ตื่นขึ้นมาปวดหัว เจ็บคอ น้ำมูกไหล คิดว่าเป็นหวัดกินพาราไป ไปตรวจหาเชื้อแล้วรอฟังผล อีกสามวันจะไปตรวจอีกครั้ง